บทที่สามสิบสาม แวว เสียงเรียกนั้นแผ่วๆอยู่ข้างหูนี่เอง คริมาปรือตาขึ้นมอง ก่อนจะบอกตัวเองว่า ที่นี่ไม่ใช่เตียงนอนชั่วคราวในห้องพักของฟรังซัวที่การาจี ไม่ใช่ห้องหับหน้าพักพิงของหล่อนที่ทำเนียบทูตในอิสลามบัด ทั้งยังไม่ใช่รถประจำทางที่วิ่งตะลุยฝุ่นคึกๆ ผู้คนเบียดเสียดและอากาศร้อนอบอ้าวที่หล่อนนั่งมากับรามันตลอดวัน รามันถอนใจลึก สภาพของที่พักคนเดินทาง ซึ่งไม่ได้สุขสบายหรือสะดวกเลยสักนิดก็ดี ยังไม่เท่าความเจ็บป่วยที่คริมาต้องทนทุกข์เพื่อไม่ให้การเดินทางขาดตอนตามกำหนด ในตาทั้งคู่ของหล่อนขณะนี้ช้ำแดง ริมฝีปากแห้งผาก คงเพราะพิษไข้นั่นเอง มิหนำซ้ำ อาหารพื้นเมืองที่เขาซื้อมาให้ หล่อนก็แทบจะไม่ได้แตะต้อง รามันชุบผ้าสีขาวมัวซัวลงในอ่างดินที่มีน้ำอยู่ครึ่งเดียว บิดพอหมาด ก่อนจะลงมือเช็ดหน้าตาให้หล่อน ที่พักคนเดินทาง ซึ่งเขาเช่าพักเมื่อคืนจนกระทั่งวันนี้ อยู่กลางเมืองที่นับว่าจอแจและอึกทึกพอควร สถานีรถไฟอยู่ไม่ไกลจากที่นี่เท่าไหร่นัก ถึงอย่างไรก็จะพักรออีกคืนไม่ได้ เพราะอามินุนนัดเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วว่าจะต้องพบกันที่เมืองข้างหน้า ในอกในใจเขา เจ็บปวด รวดร้าวแทบจะทนไม่ไหวเอาทีเดียว เมื่อนึกถึงว่าจะต้องเข็นคนไม่สบายให้เดินทางต่อไป โดยไม่มีโอกาสพักเลยสักนิด แวว รามัน เสยผมที่เคลียอยู่ข้างแก้มหล่อน ให้มันรวมอยู่ข้างหลัง ผิวแก้มบริเวณนั้นยังร้อนรุ่มจนเขารู้สึก นี่อีกกี่ชั่วโมง ยาถึงจะออกฤทธิ์ระงับไข้ ดูจากอาการของหล่อน แม้เจ้าตัวจะไม่บ่นให้ได้ยินสักคำเดียว เขาก็เดาออกว่า หล่อนกำลังฝืนใจอดทนอย่างที่สุด วูบหนึ่งที่เขานึกถึงบิดาหล่อนขึ้นมาอีก ถ้าพ่อมาเห็นสภาพลูกสาวสุดที่รักคนเดียวขณะนี้ หัวจิตหัวใจจะเป็นอย่างไรหนอ รามันขบกรามกรอด ขณะโอบหล่อนไว้แนบอกตัวเอง คริมาซุกหน้าตาเนื้อตัวที่ยังกรุ่นๆด้วยพิษไข้อยู่ในวงแขนเขาเงียบๆ ศีรษะยังร้าวระบมและความปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อหาได้บรรเทาลงสักนิดเดียวไม่ กินยานี่ซะก่อนนะ แวว รามันกระซิบบอกอย่างอ่อนโยน ร้านขายยาเปิดพอดี ผมได้น้ำชามาด้วย จปาตีอีก สามสี่ แผ่น สำหรับอาหารเช้า ถ้าคุณต้องกินอะไรบ้าง ได้สักนิดก็จะดีนะ เขาจัดแจงบิจปาตี จุ่มในน้ำชาอุ่นจัด ส่งให้หล่อน หลังจากคริมาพยายามกลืนยาลงไปแล้ว ยาแก้ไข้แก้ปวดนี่คงช่วยคุณได้บ้างหรอก รามันเอ่ยขึ้นอีก เขาหยิบกล้วยสองหวีที่สุกกำลังกินให้หล่อนดู ผมซื้อติดมือมาอย่างนั้นเอง แก้หิวได้ดีเหมือนกัน คริมา ฝืนใจกินจาปาตีกับน้ำชาไปได้บ้าง ปากคอหล่อนขมปีจนบอกไม่ถูก ที่พักคนเดินทางนั้นอยู่ในสภาพไม่น่ารื่นรมเลยสักนิดเดียว เมื่อรามันพาหล่อนเดินออกมาจากที่นั่น เพื่อตรงไปยังสถานีรถไฟข้างหน้า คริมาก็ยังพูดไม่ถูกอยู่ดี เรี่ยวแรงที่เคยมีดูจะหายไปสิ้น รถรา วัวควาย รถเมล์ แท็กซี่ ตลอดจนผู้คนตามถนน ซึ่งไม่สะอาดนัก ดูจะทำให้หล่อนยิ่งแย่ลงไปกว่าเก่า รามันเรียกรถให้ไปส่งที่สถานีรถไฟ เขาเองก็เงียบขรึม ไม่พูดไม่จา แขนข้างหนึ่งโอบหล่อนไว้อย่างระแวดระวัยเต็มที คริมามองผู้คนที่ชานชานชาลาสถานี ซึ่งมากมายล้นหลามจนแทบจะหาที่ว่างไม่ได้เลย บางคนนั่งรอรถไฟที่จะมาถึง และบางคนลงนอนกับพื้น อย่างไม่เดือดร้อนต่อผู้คนที่เดินย่างกรายผ่านไปมา หรือความสกปรกฝุ่นละอองตามพื้น ทารกและเด็กเล็กเด็กโตร้องไห้กระจองงอแงอยู่กับแม่ที่กำลังสาละวนกับการหุงหาอาหารแถวแถวบริเวณสถานีนั่นเอง กุลีขนของ กุลีขนของส่งเสียงเอะอะ พยายามจะยึดกระเป๋าจากคนโดยสาร ไปช่วยถือเพื่อแลกกับค่าแรงงาน หากรามันดูจะมองข้ามความโกลาหลเหล่านั้นไปเสียสิ้น เดี๋ยวคุณก็ได้นอนพัก ผมตีตั๋วชั้นหนึ่ง มีที่นอนให้ด้วย อดทนอีกนิดนะ แวว เขากระซิบบอกหล่อนพอได้ยิน ขณะแหวกผู้คนที่วุ่นวายไปข้างหน้า พระผู้เป็นเจ้าอยู่กับเราตลอดเวลา เชื่อผมนะ เขากระซิบขึ้นอีกครั้ง ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ เราคงพ้นชายแดนมาไม่ได้อย่างนี้หรอก ที่นั่งในรถไฟชั้นหนึ่งนั้นสะดวกสบายพอสมควร เมื่อต้องเหยียบ เมื่อต้องเทียบกับที่พักเมื่อคืน ผมอยากให้คุณพักผ่อนในที่ที่ดีกว่าเมื่อคืนก็จริง แต่เรายังไม่กล้าเสี่ยง ถ้าไปตามโรงแรมดีๆในเมือง อาจเป็นจุดสงสัยก็ได้ ผมถึงต้องเลือกเอาระหว่างความลำบากกับความปลอดภัย ตอนนี้ก็ภาวนาขอให้ถึงเมืองปลายทางเรียบร้อยเท่านั้นแหละ รามันยังเป็นฝ่ายพูดอยู่นั่นเอง ผมนัดกับอามินูนไว้ที่นั่น ถ้าพลาดก็คงต้องไปรอเขาที่ค่ายอพยพในเกากัตตา คริมานอนนิ่งๆอยู่บนที่นอน รถไฟเริ่มเคลื่อนออกจากสถานีช้าๆ ยาแก้ไข้ที่กินเข้าไปเมื่อครู่เริ่มออกฤทธิ์ทีละน้อย แม้จะยังไม่ช่วยอะไรมากนักก็ตาม ดื่มน้ำมากๆ รามันเคี่ยวเข็นให้หล่อนดื่มน้ำสะอาดที่ขอมาได้ คริมานอนมองดูเขาสวดมนต์และไหว้พระของเขาเงียบๆ แล้วหล่อนก็คิดถึงอาภัส คำพูดของอาดูจะว่ายดูจะว่ายวนอยู่ในสมองอีกครั้ง ก่อนที่หล่อนจะคิดอะไรต่อไป รามันก็หันขวับมาพอดี เขาลุกขึ้นยืน ตาต่อตาสบกันเงียบๆ แววกังวลยังฉาบฉายเต็มเปี่ยมในดวงตาทั้งคู่ของรามัน เป็นยังไงบ้าง เขาทรุดตัวลงนั่งข้างๆหล่อนนั่นเอง ดีขึ้นหน่อยแล้วค่ะ คริมาตอบ ถึงเนื้อตัวจะยังร้อนกรุ่น หากอาการปวดที่ศีรษะค่อยบรรเทาลง หนังสือพิมพ์ลงข่าวเรื่อง ชีคมูจิบู ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนก่อสงครามต่อต้านปากีสถาน เสียงของรามันไม่แจ่มใสเลย หนังสือพิมพ์รายวันฉบับที่ว่าอยู่ในมือเขานั่นเอง พวกลูกขุนช่วยกันคัดค้าน ไม่เห็นด้วยในเรื่องนี้ เท่านั้นเองจริงๆ ไม่ไม่มีข่าวการพิพากษาตัดสินคดีอะไรออกมาให้รู้อีกเลย คนที่ตามจับเราล่ะคะ คริมาถามเสียงอ่อยๆเต็มที นี่เขายังจะตามล่าตัวคุณอยู่อีกหรือเปล่า ผมตอบไม่ได้จริงๆ พยายามคิดว่าเขาจะเลิกเขาจะเลิกยุ่งเกี่ยว ตั้งแต่คว้าตัวเราไม่ได้ที่การาจี อีกแหละ ถ้าพวกนั้นยังไม่เลิกตามหาตัวผมแล้วก็ เขาก็คงพยายามตามล่าเราตลอดระยะทางไม่เว้นกระทั่งในดักกาโน่น คุณสำคัญกับเขามากถึงอย่างนั้นเชียวหรือคะ หล่อนถามอย่างไม่แน่ใจ ผมสนับสนุนมูจิบ รามันเอ่ยประโยคนั้นด้วยเสียงเข้มจัดขึ้นมาทีเดียว เขาเป็นญาติห่างๆทางคุณพ่อ ตระกูลผมเป็นเบงกาลีเต็มตัว เราไม่ต้องการสงคราม หรือให้มุสลิมประหัตประหารกัน เราต้องการความยุติธรรมในเมืองและการปกครอง เฮ้ย ที่ผมเอาเรื่องนี้มาพูดกับคุณ ผมก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง คริมา นิ่งเงียบ แล้วก็เป็นฝ่ายรับฟังต่อไปอีกครั้ง เรากำลัง เรายังจะต้องเดินทางกันตลอดวันตลอดคืน ผมอยากให้คุณพักมากๆ ถึงเมืองปลายทางโน่น ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีอะไรรอเราอยู่หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเรื่องความปลอดภัยเท่าไหร่นักหรอก หิวหรือยัง ผมมีกล้วยอีกตั้งสองหวี รถเสบียงก็มีของกินขาย ตามสถานีรายทางก็พอหาได้ แต่ถ้าไม่จำเป็นนัก ผมไม่อยากออกไป ถ้ารู้ตัวว่าใครกำลังตามล่า เราก็อยู่ในนี้ดีกว่า เขาถอนใจเฮือกใหญ่ นี่เราไม่รู้หน้าตาคนตามจับ ก็เลยแย่หน่อย คนพูด คน คนบนฟูกหลบตาลง แล้วหล่อนก็ผล็อยหลับไปจริงๆ รามันนั่งมองหล่อนมาจากฝั่งตรงข้ามเงียบๆ แล้วรอยยิ้มจางๆ ก็ซ่านที่ใบหน้าเขา ถึงหล่อนจะเจ็บป่วยดูซีดเซียวอิดโรย คริมาก็ยังน่ารัก สวยงามในความรู้สึกของเขาอยู่ดี ขอให้เขาไปถึงดักกาโดยสวัสดิภาพเถิด รามันรำพึงอยู่ในใจ ขณะบิจปตีใส่ปากเคี้ยว แล้วดื่มน้ำตามลงไป ญาติพี่น้องบ้านช่องของเขาจะซ่านเซ็นไปคนละทิศละทางอย่างไรบ้าง เขาเดาไม่ออกจนนิดเดียว การหนีกลับมาดักกาคราวนี้ไม่มีใครรู้นอกจากอามินุนคนเดียว เสียงล้อเหล็กบดกับรางเป็นจังหวะสม่ำเสมอ รามันถอนใจลึก อนาคตของเขาข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เขาเองก็คาดคะเนไม่ถูก คริมาล่ะ ต่อให้เขาอยากได้ตัวหล่อนไว้สักเพียงไร ความปรารถนานั้นก็แสนจะเป็นไปได้ยากยิ่ง ตราบใดที่เขายังอยู่ในสภาพไม่รู้เหนือรู้ใต้อย่างนี้ ดักกาจะเป็นอย่างไร อุดมการณ์ทางการเมืองที่หวังกันไว้ล่ะ สงครามและปัญหาอีกร้อยแปดพันเก้าที่จะต้องคิดแก้ไข เขาและหล่อนมีโอกาสอยู่ด้วยกันเพียงแค่เดินทางอย่างนี้ละหรือ เออ แล้วถ้าหากว่าโชคไม่ดี ถูกจับ ถูกฆ่าเสียก่อนเล่า คริมากินอาหารไม่ได้มากนัก แล้วหล่อนก็หลับต่อไปอีก แทบไม่รู้วันรู้คืนด้วยซ้ำ จะลุกขึ้นมาก็ต่อเมื่อการใช้ห้องน้ำและถูกปลุกให้กินยา เมื่อรามันกระซิบเรียกอีกครั้งนั้น รถไฟก็ใกล้จะถึงสถานีปลายทางที่เขาต้องการเข้าไปทุกที ตีห้าครึ่ง นาฬิกาที่ข้อมือของเขาบอกอย่างนั้น สบายขึ้นมากไหม แวว เขาถามอย่างอ่อนโยน พยายามพิจารณาสีหน้าสีตาของหล่อน คริมาผงกศีรษะรับ ยาแก้ไข้หวัดที่กินเข้าไปตามเวลาช่วยบรรเทาอาการหนาวสั่นและปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวไปได้มากโข ไม่มีใครตามเรามาหรือคะ หล่อนพยายามถามเขาเป็นประโยคแรก รามันสั่นศีรษะ ยัง ยังไม่มี ภาวนาว่าอย่าให้มีก็แล้วกัน ผมอยากจะพบอามินุนเร็วที่สุด ถ้าเป็นไปอย่างที่ตกลงกันไว้ เขาคงมารอเราที่สถานีแล้วแหละ คริมาถอนใจลึก ถ้าอยู่บนรถไฟในโบกี้นอนอย่างนี้ แล้วจะปลอดภัย ไม่ต้องห่วงว่าจะมีคนตามตัวแล้วก็ หล่อนอยากจะนั่งนั่งนอนนอนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ โดยไม่ต้องออกไปเสี่ยงกับอะไรอะไรที่น่ากลัวข้างนอกนู่น รามันช่วยคลี่สารี คลุมศีรษะให้อย่างเคย แล้วเขาก็คว้าข้อมือหล่อนไว้มั่น พลางลงจากรถ แหวกผู้คนที่แออัด ทั้งยังโหวกเวกด้วยเสียงกุลีที่พยายามจะเข้ายื้อแย่งกระเป๋าคนโดยสาร เพื่อบริการช่วยถือของแลกกับเงินค่าแรง คนขับแท็กซี่และรถเครื่องตะโกนถามคนเดินทางให้ว้าวุ่น หากรามันไม่ฟังเสียง เขายังพาหล่อนเดินแทรกฝูงผู้คนที่วุ่นวาย ทั้งยืน เดิน นั่ง นอน เหมือนสถานีรถไฟที่ผ่านมาหลายๆแห่ง จนออกมายืนอยู่หน้าบริเวณสถานีจนได้ อับเดน เสียงเรียกไม่เบานัก รามันหันขวับ ใจเต้นเป็นตีกลองไปทีเดียว อามินุน เขาครางออกไปอย่างตื่นเต้น บุรุษที่วิ่งเข้ามาหาไม่ใช่ใครอื่น อามินุน ซักกาอาลี ญาติของเขาจริงๆนั่นแหละ คริมายืนมองบุรุษทั้งสองสวมกอดเงียบๆ หล่อนจำหน้าญาติของรามันได้ดี แม้ว่าจะพบกับเขาอย่างฉาบฉวยก็ตาม ไปให้พ้นที่นี่ก่อนเถอะ รามันกระซิบ คนพลุกพล่านเป็นบ้า เราไม่รู้ว่ามีใครตามมาหรือเปล่า เขาหันมาคว้าข้อมือหล่อนอีกครั้ง อามินุนมองหญิงสาวในชุดสารีกลางเก่ากลางใหม่แวบหนึ่ง ก่อนจะตามรามันจนพ้นบริเวณสถานีรถไฟ ซึ่งยังวุ่นวายโกลาหลด้วยผู้คน เราจะพักที่ไหน อับเดน เขาถาม หาของเช้ากินซะก่อน รามันตอบ คริมาเพิ่งจะค่อยยังชั่ว ไปที่ตลาดในเมืองดีกว่า คงจะพอหาจาปาตีกับน้ำชาร้อนๆกินได้บ้าง เช้าตรู่อย่างนั้น ถนนหนทางยังไม่วุ่นวายเท่าไหร่นัก แต่คนขายน้ำชากาแฟก็เริ่มเปิดบ้างแล้ว อับเดน นายจะไปทีเดียว หรือค้างที่นี่สักคืนละฮึ อามินุนเอ่ยถามขึ้น หลังจากจิบชาร้อนๆไปได้หลายอึก ไปทีเดียวสิ ว่าแต่ทำยังไงนายถึงมาได้ทันเวลาล่ะ รามันซักไซ้ ฉันควรจะถึงที่นี่ตั้งแต่เมื่อวานด้วยซ้ำ เพราะไม่ได้มาทางสายเดียวกับนาย คู่สนทนาตอบ ที่ช้าไปหน่อยก็เพราะนักข่าวสองคน เขาชำเลืองมองหญิงสาวที่นั่งตรงข้ามแวบหนึ่ง ก่อนจะกล่าวต่อไปอีกว่า สองคนนั่น ขอร้องให้ฉันขึ้นไปที่อิสลามบัด คริมาวางถ้วยชาลงบนจานรองหนาเตอะ ราคาถูกทันที รามันสบตาหล่อนนิ่งๆ เมื่อเดาความรู้สึกจากสีหน้าสีตาหล่อนได้แจ่มแจ้ง เขาค่อยๆทาบมือตัวเองลงบนหลังมือหล่อน แล้วกุมไว้เบาๆพอรู้สึก เสียงอามินุนที่กล่าวสืบไปช้าๆนั้น หนักแน่นและชัดเจน ผมขึ้นไปพบคุณพ่อคุณคริมา ท่านทูตไทยที่อิสลามบัด เพราะผู้หญิงฝรั่งเศสกับสามีเป็นคนขอร้อง เราพูดกันพักใหญ่ ผมเรียนให้พระท่านทราบแล้วว่าเป็นความจำเป็นอย่างที่สุด ที่รามันต้องพาคุณมาด้วย เพราะเจ้าหน้าที่รัฐบาลได้เค้าเรื่องผู้หญิงที่พบกับรามันในห้องสมุด ทั้งเรื่องนี้จากกระจีคราวนี้ ท่านเป็นยังไงบ้างคะ คนฟังที่เงียบมานานก็เริ่ม ทำเสียงเครือจัดเต็มที ท่านตกใจมากอยู่ อามินุนสบตาญาติของเขา ไม่มีใครทำอะไรได้ นอกจากจะรอ ผมสัญญากับท่านว่า ถ้าพบคุณเมื่อไหร่จะส่งข่าวไปให้ทราบ คนพูดถอนใจเฮือกใหญ่ ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ผมยังต้องระวังอยู่ดี เราไม่รู้ว่าใครตามผมมาจากโน่นหรือเปล่า ตอนที่ผมออกจากอิสลามบัดมาเดลฮี มิสเตอร์แฮร์รี่สามีเพื่อนคุณเป็นคนจัดการตลอด มีใครรู้หรือเปล่า รามันถามเสียงเข้ม ฉันไม่แน่ใจหรอก แต่มิสเตอร์สมิธบอกว่าเขาสงสัยอยู่ เรื่องอย่างนี้เราต้องไม่ประมาทไว้ก่อน อามินุนตอบ จากเดลฮีล่ะคะ ฉันจับรถไฟมานี่ด่วนเลยทีเดียว แฮร์รี่รู้หรือเปล่าว่านายมารอพบฉันที่นี่ รามันซักถามญาติของเขาอย่างละเอียดละออต่อไป ฉันไม่ได้บอกเขาแน่นอนหรอก อับเดน ถึงตัวฉันเองก็ไม่รู้ว่าจะพบนายหรือเปล่า อะไรอะไรมันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น จากที่นี่เราไปรถไฟถึงเกากัตตาก็ได้ ได้ข่าวอะไรมาอีกบ้างไหมล่ะ อามินุนพยักหน้ารับ ข่าวเรื่องการตั้งข้อกล่าวหาของฝ่ายตะวันตกกับชีคมูจิบ นายคงรู้แล้ว เพราะสะบัดไปทั่ว ตอนนี้ไม่มีใครรู้รายละเอียด หวังกันว่ามูจิบจะยังปลอดภัย ปัญหาสำคัญอยู่ที่ว่าเมื่อถึงดักกา นายจะเอายังไง เวลานี้ทหารเต็มไปหมด ถ้าจะมีการจับตัวขึ้นมา อาจเป็นที่นั่นแหละ ทางโน้นคงจะส่งข่าวให้คอยสกัดนายอยู่แล้วก็ได้ คริมาไม่เข้าใจภาษาพื้นเมือง หรือเบงกาลีที่บุรุษทั้งสองเจรจาจนนิดเดียว หล่อนกำลังนึกถึงพ่อ แล้วหัวใจก็หมองหม่นลงไปอีก รามันลุกจากม้านั่งในร้านน้ำชา เสียงของเขาเน้นหนักและขรึมจัดจนคู่สนทนารู้สึก ไม่ว่าใครมันจะมารอเราที่จุดไหนก็ตาม เราจะต้องเข้าไปให้ได้ เข้าไปถึงดักกา ไปกันเถอะ อย่ารอช้าอยู่เลย เขาหันมาหาหล่อนอีกครั้ง ในตาที่แข็งกร้าวอ่อนแสนลงในที่สุด ให้ผมไปถึงดักกาเรียบร้อยแล้ว ผมจะจัดการให้คุณได้พบท่านทูต บางทีอามินุนจะไปส่งคุณด้วยตัวเอง หรือถ้าทุกอย่างที่โน่นเรียบร้อยตกลงกันได้ ผมจะไปพบท่านทูตเองทีเดียว คุณอย่าได้ร้อนใจไปเลยนะ แวว คริมารับคำผะแผ่วเต็มที หล่อนไม่กล้าบอก หล่อนไม่กล้าบอกเขาหรอกว่า คำกล่าวที่เขาบอกเล่าเก้าสิบนั้น จะรับประกันความเป็นความจริง คำกล่าวที่เขาบอกเล่าเก้าสิบให้ฟังนั้น จะรับประกันว่ามันจะเป็นความจริงได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ เสียงอามินุนและรามันส่งภาษาเบงกาลีเบาๆ ตลอดทางที่เดินมาด้วยกัน รามันเรียกรถแท็กซี่ เมื่อแสงแดดอ่อนๆ สว่างเจิดจ้าไปทั่วเมือง ขึ้นนั่งเรียบร้อยแล้วนั่นแหละ เขาจึงหันมาบอกหล่อนว่า จำนวนคนอพยพที่ค่ายในเกากัตตากว่าเจ็ดล้านคนเข้าไปแล้ว ถ้าเราถูกจับ ก็คงตอนจะข้ามแดน หรืออีกทีก่อนถึงดักกา อามินุนกับผมตกลงกันว่า ถึงชายแดนเมื่อไหร่ เราจะต้องเดินทางอย่างระมัดระวังมากขึ้น เขาบีบมือหล่อนเบาๆ เราอาจจะต้องเดิน ลำบากกันหน่อย ถึงอย่างนั้น ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ผมอยากให้คุณรู้ว่า ผมรักบ้านเกิดของผมมากเท่าไหร่ ผมก็รักคุณมากเท่านั้น ประเทศชาติเป็นความภาคภูมิ เป็นเกียรติยศของผม แต่คุณเป็นหัวใจ เป็นชีวิต เป็นความหวัง ความสุข เข้าใจที่ผมพูดบ้างไหมนี่ อามินุน ผู้นั่งอยู่ข้างคนขับ ยังมองตรงไปข้างหน้า สถานีรถไฟยังอยู่อีกไกล รถราและวัวเกวียน แม้กระทั่งรถตุกๆ ที่คลาคล่ำบนถนน ทำให้รถต้องวิ่งช้าลง รามันกอดไหล่แบบบางของหล่อนไว้นิ่งๆ เสียงที่กล่าวสืบไปนั้น หมองลงจนคนฟังรู้สึก ผมกำลังกลัวว่าสงครามจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ถึงที่กำลังเป็นอยู่นี่ก็จะไม่พ้นสภาพเดียวกันก็เถอะ เขาถอนใจยาว อามินุนบอกผมว่าอินเดียกำลังจะเข้าไปช่วยเรา คริมานิ่งอึ้ง ถึงหล่อนจะไม่รู้เรื่องการเมืองระหว่างประเทศดีนักก็ตาม แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็หาได้ไกลตัวไกลหูสักเท่าไรไม่ กองทัพอิสระของเบงกาลี มุกตีบาฮินี ที่ซุ่มฝึกอาวุธแบบภูเขาในอินเดีย รวมตัวกันได้เรียบร้อยตั้งแต่กลางปีนี้ หัวเมืองต่างๆ รอบดักกา มีทหารจากกองทัพอิสระ คอยโจมตีทหารจากปากีสถานตะวันตกตลอดเวลา นี่อีกไม่กี่เดือนก็จะสิ้นปีแล้ว เสียงของเขาขาดหายไปในที่สุด รามันมองตรงไปข้างหน้าด้วยในตาครุ่นคิด ที่ฉาบไว้ด้วยแววกังวล ล้ำลึก ถึงสถานีรถไฟได้ อามินุนก็เป็นคนจัดการเรื่องค่าตั๋วโดยสาร คริมายังปิดปากเงียบเชียบ คำพูดในประโยคสุดท้ายของเขาน่าคิดอีกเช่นเคย เกือบหนึ่งปีเต็มๆที่ปัญหาทางการเมืองคุกรุ่นมาเรื่อยๆ แล้วหล่อนก็พลัดเข้ามาเกี่ยวข้องพัวพันเต็มตัวอย่างคาดไม่ถึง พ้นปีใหม่นี้ไปแล้ว เหตุการณ์จะดีขึ้น หรือเลวร้ายลง หล่อนไม่กล้าเดาทั้งสิ้น เกากัตตาเป็นเมืองปลายทางที่รถไฟจะไปถึง ต่อจากนั้นล่ะ อะไรจะเกิดขึ้น รามันดูจะรู้เหตุการณ์ข้างหน้าดีพอกระมัง เขาจึงเปรยๆให้หล่อนฟัง จากเกากัตตาขึ้นไปจนถึงดักกา มีอะไรรออยู่บ้างก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน คริมาหลับตาแน่น เสียงล้อเหล็กบดกับรางดังเข้าหูเป็นเรียงหวะ รามันและอามินุนกำลังปรึกษากันเรื่องเส้นทางที่จะกลับเข้าไปให้ถึงดักกาด้วยภาษาเบงกาลีที่หล่อนไม่เข้าใจอีกตามเคย แผนที่อินเดียทั้งประเทศและปากีสถานตะวันออกกางราอยู่ตรงหน้าเขา คริมามองเส้นสีดำๆที่โยงไปจากเมืองหนึ่งสู่อีกเมืองหนึ่งอย่างครุ่นคิด การเดินทางจากช่วงที่รถไฟไปสิ้นสุดลงอย่างเมืองกันกัตตา การเดินทางจาก ช่วงที่รถไฟไปสิ้นสุดลงที่เมืองเกากัตตาดูจะราบเรียบไม่น่าเกรงเกรงมากนัก หากช่วงที่จะเข้าสู่ดักกานั่นซีมันจะราบรื่นดังเช่น เส้นลายหมึกสีดำ ที่ลากอยู่บนแผ่นแผนที่หรือไม่หนอหล่อนไม่แน่ใจเลย คิดได้เพียงเท่านี้ คริมาก็หวาดกลัวซะจนไม่กล้าที่จะเอ่ยปากถามรามันอีกต่อไป